อย่าเหยียบป้าปุ้ย
ใส่ โอ้กบกบพี่น้อง
นั่นน่ะกบแล้วพี่น้อง
เฮ้ย
ตัวแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ยคุณ
โอ้ยบ่มีซื้อตัว
ข้อง
คู่ไผคู่มันพี่น้องเอ้ย
คนละข้องคนละข้องเอ้ยนั่นนั่นเห็นบ่
เอาเอ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
อย่าหักบัว
อ้าวอ้าวอ้าวเอา
แม่มาเสีย
ได้ละเนี่ย
เบ้ยเบ้ย
บ่
บ่อันนี้ของข่อย
ใส่
ว้าหัวอยู่
เออ เออได้บ่ได้บ่
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
สวัสดีครับผมอยู่อิสานบ้านน้อยครับ
โอ้ยพอเราลุกขึ้นเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
จ้าสวัสดีจ้า
เสียงเอโคเสียงเอโค
โอ้ ปานว่ารับเปิดศีลรับพรนำใหม่เนาะตานางไม่ตูมขึ้นแน่นอน
นางตัวบกอยู่บื้นไกลเด้
คนละอย่าง
มื้อนี้อันสลองอัน
ส่งมัน
เอาปุ้ยส่งมัน
โอ้ยบ่แม่นสลองดอก
โอ้ ตาโดนเอาล่ะพี่น้องเอ้ย
แต่วันที่หนึ่งธันวา
จะร้อง
เออเอา
หกหลักถึงเจ็ดหลักก่อคนถาม
เอ้ย
เอาลอตเตอรี่วัยรุ่น
สองหลัก
แต่วันที่หนึ่งธันวา
ลอตเตอรี่มีหกหลัก
ป้าเสียนกเอียงมาพี่น้อง
บ่แม่นโอ้ย
เอาเปิดเถอะพี่น้อง
ลอตเตอรี่หกหลักจังได๋เดี๋ยวนี้เขาว่า ห้าหลักคือหกหลัก มือหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสิแหม
โอ้
สองหลัก
เต้
เออ
วันวันลอตเตอรี่
จะว่าสามหลักเด้อกันสามหลักก็ตกไข่เด้
เอามื้อนี้มีขนมนะพี่น้องมี
เปิดเปิดพวกด้วย
มาเปิดเบิ่งขนมมาให้สู่ทีมงานครับแม่น้องไผบ่ทันออกมาเด้อพี่น้องเด้อ
อัน เมียน้องไผว่าโศกมัน
ไอ้ย่านสิบล้อโอ้
ขนมเนี่ยเด้อพะนะพี่น้อง
เอาไปฝากเอาไป
บึบ เอ
เอ้ย
ฝากเล่าน้ำก็ได้ดอก
อ
โอ
นั่น
โดนัทพี่น้อง
้พี่น้อง
เฮ็ดเองติเดี๋ยวนี้คืองามแท้
เอาอันอัน
เอาบ่
อันนี้คืออันบักขามแปรแต่ป้าปุ๋ย
ใส่บะขามเปีย
นี่ไหม
โอ
โอ้บะขามโค้ง
้ย
คำโค้งคำขอหวาน
นี่นะ
ปากขามโค้ง
เอานี่ให้ไม่ตู้ซะขึ้นหน้าตาหักแต่นี่ไหม
เอาเลย
ได้
อัน
อันแรกลิ้น
เอาเอา
ยิ้มยิ้ม
ปีนตา
กิน
นะนะ
นี่ไหม
กิน
อันอมยิ้มเนี่ยเอาแม่
เอ้
อันอมยิ้มนะ
มีตัว
ยเอา
ยิ้มให้เพิ่นเนี่ย
เจ้า
อืม
นั่นล่ะ
เดี๋ยวข่อยถามก่อนเจ้ามักอันใดไว้รุ่น
มีเก้าต้องออกเทละอัน
โอ้ไปกินได้
เบิ่
เอ้ยนี่นี่
ส่วนบ่
บ่เจ้าเลี้ยง
นี่
เลี้ยงไฟ
เรียกเบิ้ง
ใส่อันใดซะดอก
อืม
อันนี้
เนี่ย
บ่กินได้ส่วน
โบ
ได้หมดเอา
้ยพ่น
อันนี้พี่น้องเลย
เรียกเอา
เอามาคือเจะของกันที่ไหน
ไอ้ตัวว่าไปรุ่นต้องเลี้ยงใส่อันนี้เด้
เอาเอาหยิบเลยหยิบเลย
เอาเลยเอา เอาเอาเอา
โอ้ยไม่ตู้ทวงเราอยู่ว่าสั่นว่าสิตัวเด้อพี่น้อง
เอ อ
แม่น้องไผ่เล่าวัน
อันแม่ตู้ขอเอาอันตะหักนี่เถอะเด้อ
เอา เอาไป
เอาหลวดยาเอาเลย
เอาลูกไส้นี่ตัวเตี้ย
เอา
อืม
เอาเอาเอาแม่มันสินบ่อยากกับพี่น้อง
หลานไส้นี่ มามา เอฟ ซีสมองสมบัติแล้วครับไม่กิน กินอย่างก็เอิ้น เค เอฟ ซี ติ
โอ้ยขนมโดนัท
โดนัทโดนัท
เอาเอาโอ้ยบุ้ยกันกันพี่น้องกันบุ้ย
โอ้ยก็บ่ฮู้เนาะเนาะ
ไอ้บ่เคยกินเนาะ
พอใจบุ้ ย
พี่น้อง
โอ้ยก็บ่เคย
เอา
บ่รุ่นนะบ่เคยไปห่างพี่น้อง
เนาะ
เออเอา
บ่เคยกินขนมห่างพี่น้อง
โอ้ยมีตู่พ่อใจจัก
อันคือเล่า
หัวคน
แล้วก็บ่ฮู้เนาะว่าไผเป็นไผเว้ย
เออเอา
แม่มันสินไปธุระมันวัน
ว่าเค เอฟซีเนาะ
อันทานี่มันเป็นอื่นไกลครับมาคือบักม่วงหน่อยเนาะฮอดฮอดขวบบักม่วงหน่อยเอาเด้อวัยรุ่น เล่าหัวจังซี่ อาจากไหนกินน้ำกันกับที่พาพี่พาน้องครับไปตึกสอนย้อนเหียเด้อพี่น้องมื้อนี้ที่ไปหากบหาเขียดครับหาสอนเขียดจะหน้าเขียดอีจ้าพี่น้อง
บ่แม่น เห็นมันงามก็เลยซื้อก็บ่เคยเห็น
ต้องต้อง
อืม
นั่นดอกพี่น้องเห็นเห็นนั่นมันคือเป็น
มาช่วยกินพี่น้อง
คือคำแปลแท้ว่า
เอา
แซ่บบ่หยัง
ติ
เว้าในเรื่องมันติดความ
กินแม่
แซ่บแซ่บ
อันเสียบว่าหลายเขียนไอ้ เค เอฟ ซี อิหยังก็เหรอมาหัน
เดี๋ยวก็เอิ้น
งวดหน้าได้เจ็ดหลักเด้อกันเลยงวดนี้
เคเอฟ ซี
เออ
ก็เอิ้นนี่อะไรนี่น่ะ
สามหลัก
โดนัทโดนัท
โดนัท
เตี้ย
โอ้อะ
แม่นดังกี้
อืมอะ
ดังกี้โดนัท
จังได๋ก็สิพาพี่พาน้องครับไปสอนคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ล่องห้องท้องไว้ก่อนโดยโดนัทพี่น้องบ่แม่น เค เอฟ ซี เด้อเฮียก็ไปรุ่นว่าว่างั้นเนี่ย
แม่น
เตี้ย
อืม
เอาซิมแม่ว่าหยัง
มีรุ่นว่าเจ็บซี่ขึ้นยัง
เนี่ย
เดี๋ยวซิมก่อน
มื้อข้าวแล้วข้าวหัวก่อนแล้วอืม
หมดแล้วทั้งนี้
อืม
เดี๋ยว
อ่ำเบ้ย
แซ่บ
หัวคนหัว
อืม
เหลือหลายอยู่เด้อ
คนกันอย่างนี้หัว
อืม
พี่น้องแทน
กันยังกี่ยังไง
อัน แบ่งไปให้แม่น้องไผ่นำ
แม่น้องไฟน้ำ
อ่ะจังได๋ก็ไป
หลายคนอยู่ให้เด็กน้อยน้ำเด็กน้อยก็จ้องไว้ละเด้
อืม ในร่างในบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ว่าพ่อนกัน
ห้องท้องเราไปน้ำกัน
เอาอันนี้คือได้ให้แม่ตัวอืม
หัวคนวัยรุ่น
มันหมาไว้พรกันค่ะ
เจ้
อันขอให้อันแม่ศิลป์กับป้าปุ๋ยอันจงเจริญเจริญโศกหมานคักก็เก่าเด้อ
เดี๋ยวสาธุอืม อืม
หมานคักก็เก่าบรรรุ่น
ส
สาธุอืม
อ๋อชื่อยัง
าธุ
อืม
เอา
โอ้วันที่หนึ่งนี่ขอยสิแบ่งเลยล่ะ
เดี๋ยวกินที่ เอฟ ซี หรอกกันว่าที่หนึ่งคือกัน
เออ ห่วยได้หลายกว่านั้นพุ่นล่ะ
มันบ่ได้กินอันนี้เราพี่น้อง
อืมได้วันที่หนึ่งซื้อมอไซค์แจกเลยเซาขี่แล้วอีดากเปิดเนี่ย <laughs> เฮบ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 พี่น้อง
ไม่ยัง
อ่ะ
ยังบอกก็ได้ไปให้ลูกจบหมดก่อนจังห่าง
ปวดอีน้องโอ้ยเอาโอ้เราก็
พอหลังไอ้บ้า พอหลังไอ้ซื้อให้
คำคูณเนี่ยนี่มันธรรมดาเดิ
อืมกับพูด แต่พอหลังไอ้ซื้อให้พุ่นน่ะ
แม่นพุ่นล่ะจากไอ้ของไอ้ไล่มูนไอ้ไล่เด้น่ะ
อืม
เอาพี่น้องเอาละสิมันนั่นหลายแล้วสิพาพี่พาน้องไปสอนสิปิดคลิปค่านี้แล้วพี่น้อง
กินกินแซ่บแซ่บ
อันนี้ไปอันยายอัน
ให้แม่น้องไผ่นำ
เอาเอาไว้
หมู่
เนี่ย
อีกได้ผู้
เอา
อืม
ยายไปหมู่ผู้เฒ่ากินน้ำแน่ผู้เฒ่าอยู่เถียงหน้าไหม
ละสองอันผู้ได้พี่น้อง
อืมคนหนุ่มก็กินได้เดี๋ยว
ได้ผู้ละสอง
เจ้
นี้อืม
อืมผู้เฒ่า
คนหนุ่มก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี
ได้ผู้ละสองมันมียังอีกอยู่
กินอย่างนี้
เอาส่งให้มันเด้อเบา
ไกลไปอัน อืม
อ่ะหลังจากกินขนมห้องทองแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้หากบน้ำกันครับบ้านนี้แฟนครับสู่หม่องสู่บอนครับมื้อนี้สายกบสายเขียดครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมทีมงานครับมื้อนี้ มีตู่บ่ได้มานำเด้อพี่น้องเอ้ย มาสามสาวครับพี่น้อง เอาลองเบิ่งครับสิมาน้องมันสิได้บ่ได้อยู่อยู่กับขนมโดนัทแม่วันศิลป์มื้อนี้ วัยรุ่นว่า เค เอฟ ซี พะนะ
แซ่บบ่ยาได้กินไป
กินว่าพี่น้อง เนี่ย
แซ่บน้องแซ่บนะ
พี่แห้งคักแต่พี่น้องเอ้ย เอ้ยเฮีย เอาเปลี่ยนหมองพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาลองมามื้อนี้สิมาหากบเด้อพี่น้องเอ้ยเอา
ยังยังอีก
ยังอีกบ่คือบ้านคือเมียเขาว่าจะเจาะลง
ยัดยัดพี่น้อง
ใช่
นั่นน่ะเขียดอีโม
เออเขียดอีโมเอา
ได้คือกันล่ะพี่น้อง
เอาท่านว่าได้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ถังเดียว
หาลูกกันนี้ครับพี่น้องสิได้บ่ได้สิมาเนาะมาเด้อพี่น้องเอ้ยว่าหันนี่มันแห้งโพดบ่ได้ง่ายมาหม่องใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หาหม่องซุ่มหม่องเย็นมาเนี่ย เอาลองเบิ่งผู้ใดสิได้ก่อนหมู่ครับผู้ใดสิมัน อ่ะลองเบิ่ง อ่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ทำรัดนาเด้อ
น้ำรัดน้ำแม่บ่ให้แซงพะนะ
ทำรัดนา
ก็ว่าวันนั้นรัดไว้เสียนะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้าอย่าเหยียบป้าปุ้ย
ใส่โอ้กบกบพี่น้อง
นั่นน่ะกบแล้วพี่น้อง
เออกบอันนี้เออโตแล้วคือหมานก้อนหมู่ใส่พี่น้องเอ้ย
ตัวแหลกแหกหมานพี่น้องเอ้ยคุณ
โอ้ยบ่มีซื้อตัว
บ่มี
เราเว้าไว้แล้วเราไปไปรัดหา
เอา อืม
ห้ามลัดหนา
ยินบ่บ่ให้รัดพะนะ เอาเอาทางข้างแล้วก็ได้ เอาบ่ให้รัดเอาทางข้าง เอาแม่น้องไผครับพี่น้องเจิมก้อนหมูเด้อบ่นี่เอาตัวที่สองไปสิได้บ่ได้พี่บ่นี่ลองเบิ่ง เอา เขียนหมูก็เอา ตัวบ่อยู่ในสังกัดปานใดแต่ว่าตื้อมันไปก็สิได้หลายอยู่นั่นล่ะ
อ๋อซึมกัน
เอาลองเบิ่งพี่น้อง
หมกเอาเลยเนาะ
มาเด้อสายกบสายเขียดมาเด้อครับแม่อิหยังก็ แม่น้อยติ
โทรมาถาม
ทวัดบุรี
หากบนำกัน
วิ่งแม่อุดมบ่ทันได้ใส่ขอบน้ำหมูพี่น้อง ฮึ
ของงูห่างแล้ว
เอาหมูห่างหมดหมดแล้ว
แต่ว่า อัน แต่ยังอยู่ดอก บ่ทันได้ใส่ก็ได้
เฮ้ยมันจังไม่กูหมูตัว ฮึ
แม่น้องไฟใส่แล้วแต่ว่าบ่บ่ทันสอนจะเทียเด้
อืม นี่หังสั่นแล้วเอา
หอยไว้เฮียนนั่นล่ะ
เอาเบิ่งเสร็จแล้วหมานคือเก่าหอยไปเฮียนก็เด้อ
แม่น ย่านมันเก่า
อันใดอีกเอา
ฮะ
โอ้ย ใส่
ไอ้ยาแม่
เขียดอีเขียดอีหมูป่ะ
นี่ละแม่ อันนี้โม่ บ่ทันนั่นดอกว่าปุ๋ย
เอาหาเอาตัวใหม่
ตัวไม่เฮาตัวไม่จ้ะ
โอ้ย ก็หาลัดหลังแม่น้องไผอยู่นี่ล่ะ
เพี้ยขางเราไปนี่ละ หาลูกกันนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ไว้ที่ใดอีกตัวที่สองตัวที่สองมื้อนี้ตัวแรกแห้งมันแม่น้องไฟเอาไปแล้ว
ไปแล้ว อันนี้โม่
เอาละครับมื้อนี้ตัวที่สองแม่มันสินพี่น้องมื้อนี้ตาเหลี่ยมแม่แม่อยู่นี่
ไหนล่ะโอ้ยเห็นบ่เห็น
เอาบอกแม่น้องไฟเด้อว่าบ่ได้แซงบ่ได้ลำนาเด้อพี่น้อง
บ่ได้แซงคนละข้อง
คู่ไฟคู่มันพี่น้องเอ้ย
คนละข้องคนละข้องเอ้ย
เอาละเอ้ยนั่น
นั่นเห็นบ่
โอ้ย
นั่นนั่น
คนละข้อง
แม่มตัวบักใหญ่เลยบาดนี่พี่น้องเอ้ย
อย่าหาครูก็
อ้าว
แม่มาเสีย
เอาเอา
โอ้ยสัญญา
เบ้ยเบ้ย
โอ้
บ่อันนี้ของข่อย
ใส่
ว้าหัวอยู่
เออ เออได้บ่ได้บ่
โอ้ย
ได้บ่เขียได้บ่ได้บ่
ยังบ่
บ่ฮู้ว่า
กบเด้
เอาก็
กบอยู่แม่นกบอยู่
แม่นบ่ แม่นกบบ่
เมียน เมียน
แม่นอยู่แต่ว่ามันสิได้บ่
หวยมันสิไปไส
อ่าใส่ยาเนี่ย
เอา
ซอยอยู่หยา
โอ้เราหาซี่ทางข้างได้อีหลีตัวพี่น้องเอ้ยอันนั้น
ได้พะนาอยู่ไส
อันนั้นหัวอีบูดเด้นั่น
ใส่ล่ะ อาใส่
เอาเอ้ยอุตส่าห์เรามา
มีพูดข่อย
โอ้ยพี่น้อง
หาซี่ทางข้างพี่น้องเอ้ย
ใส่ละพี่น้อง
เอา
พี่น้องเอ้ยกบกบกบโอ้ยซอยเนี่ย
กบได้ว่าหั่นน่ะ
แม่นบ่คือบ่แม่น
บ่ปุ๋ย
แม่นบ่เออ
ขังเดียวบ่ได้ปุ๋ยเอ้ย
เอามันไปใส่มันบ่ได้ไปเด่นไปไกลเด้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
หาหาหา
เอาหาหา เอาลองเบิ่ง
มันอยู่นี่ล่ะ
เนี่ยเห็นบ่แม่น้องไอ้เรามาหาหล่อเฟียนะมันได้พี่น้องบัดเอาลองเบิ่ง
โอ้ยปล่อยอยู่เด้พี่น้องตะวันไป ไปใส่ละเหรอ
มาอีกนิด
เอานำเขามา ยับเขาเรื่อยๆยับเขาเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย
หลองคือหายาก
ไม่ลองเบิ่งเสร็จแล้ว ทีมงานกำลังหากบมาเด้อพี่น้องเอ้ยสายกบสายเขียดครับพี่น้องมื้อนี้ ลองเบิ่งลองเบิ่งไปที่ใดไปที่บ่ได้ครับบัดนี้ ห้องท้องกันแล้วผู้ละตัวเลี้ยงแม่น้องไอ้ครับ อ่าเขาคุ้มมาเขียดอีโมยังบ่ได้อยู่
ไปอีกแล้ว
เขียดอีโมทั้งไว้ครับ
เฮ็ดโม่ไว้ค่ะ
ยังก็จะเอา
อ่าลุ้นกันอีกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกับพี่น้องฮ้อนอบเอาคือเก่าล่ะนี่ เบ้
เอาไปได้ดอก
ย มีแต่บ่แห้งดีทนทานทนทานอยู่ แม่นหยังเขียดอีโม
เดี๋ยวนี้
โอ้เขียดอีโมใหญ่ตัวนี้
แม่น
ว่าน่ะเริ่มที่ซีขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย สายกบสายเขียดให้ผู้ใดมาหาเขียดมาห้อยนิ้วใหญ่แท้นี่แหม
ไปบุ
ฮึตานายเนาะ
นี่จอมตี
นู่นเนี่ยอือ ฮึ ไปพี่น้องนำไปเบิ้งนำไปเบิ้งบานนี่คุณแม่น้องไอ้โอ้ยโอ้ยอยู่ฝั่นนะ คนในได้ยักตัวน้ำมูพี่น้องเอ้ยหาลุ้นกันอีกครับพี่น้องมื้อนี้ใส่ใส่ใส่
ข้ามไป
อิหยังขั้น เอาบานนี่
มันมันนั่น เปิดขึ้นที่มันค่อยข้านไป มันบ่โดด
อืม หนีเนาะ
มัน
อืม
มันค่อยข้าน
อืม
มันค่อยข้านหนีไปแบบเบาๆแหม
เดี๋ยวมันตื่นเสียงแม่น้องไอ้นั่นละอืม
มันมันไปแบบเบาๆ
อืม ไปเบาก็บ่รอดไปแห้งก็สิบ่ยั่งอยู่นี่กูจะไปจังไดอีน้องสิว่าตัว
ข้าววันถึงพี่น้อง
เอาลองเบิ่งพี่น้องไปสิหมานบ่หมาน ไปถ้าพูดพี่น้องเอ้ยว่าไปบ่ได้ดอกมาแม่มาแม่พะนะ เอาไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ มันกบตัวใหม่ตัวเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาให้แม่น้องไอ้จับ
เออเอา
พ่อแดน
จับน้ำเพิ่นนะ
พ่อแดน
ได้จับน้ำเพิ่น
หมาน
อืม
จับแล้วมันสิหมันเด้พี่น้องเพิ่นว่า
นาน จับแล้วที่หมาน
เห็นบ่
เอา
<laughs> จับจังน้อยเนี่ยพ่อได้หมัน
อืมเอา
พี่น้อง
ตัวที่สอง
อืม
เดี๋ยว
เอา
เท่านี้หาสามทุ่มนี่ได้ใส่บ่พี่น้องเอ้ย มามัดดีแต่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยามเจ้าสิไปเฮ็ดให้กินเจ้าได้บ่ต้องมีอีโต้ฟันออกใส่ติล่ะ
อันหัวโหดเราบ่เอามา
ถ้ามัดคักมัดแน่แต่อย่าแต่กบบอกพี่น้องเอ้ย
ของแม่วันศิลป์ว่าไปบ้านหัวปลายว่าท่านมาค่ะ
พุ่นแล้วของยังได้จะหมู่จักความยังบ่มาเองเนาะ พุ่นติดนุ่งๆแล้วพี่น้องเอ้ย เอาหาต่อพี่น้องห้องสีๆขึ้นมาแล้ว ฮึ อีกแล้วพี่นะพี่น้องเอ้ยไปทางนั้นอีกบ่นี่แม่น้องไอ้ลบหน้าลบหลังอยู่นี่ ฮึ ไปทางไหนก็ขอจับน้ำมูมันนะ ฮึ แม่นแท้บ่เนาะบัดนี้ ฮึฮึสองตัวสองตัว สองตัวพะนะ
สองตัว
ฮึ
บ่รู้ว่าสิได้บ่
เอาละครับพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่คำพ่อบ่
เฮ้ยสองตัวตัวนึงไปนี่ละ
เดี๋ยวเอาเอาตัวแรกก่อน เอาตัวแรกใส่ถุงก่อน เอาเห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ น้ำธรรมดำหมดเลย
เดี๋ยวแม่มสินเหยียบไว้ก่อนเถอะ
มัดคักมาเนี่ยปันแม่น้องเงินไผ่แท้
สองตัวแม่
เอาลงไป เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย หมาน้ำทุ่งเทาแดงนี่ละปานเงาะป่าเลยเนาะ
ปัญหา
เปิดออก เห็นบ่เห็นบ่ หมุนยดบ่
โหดิมันหมุนดิ
เห็นบ่แม่นบ่
เห็นบ่ บ่แม่น
หมุนไปว่าอย่างนี้เลย บ่ถอดถุงมือออกนี่สิฮู้จักว่ากบบ่กบ
บ่
แม่นบ่ ไปไว้อยากแต่
ไปไวคักแท้
หมุนเก่งเลย
หมุนเกียงมันคอยหมุน
เอาหาไหม ปุ่นสองพี่น้องทั้งปุ่นพี่น้องเลย อ้อมอ้อมอยู่ปุ่น จะหาพ่อพ่อก็ขอจับจักตัวหน่อยเด้อพะนะ บอกกันอ้อมอ้อมอยู่ปุ่น แต่พ่อบ่คือ
สองตัว
ไปพี่น้องผู้ได้พ่อกันแท้บ่เนี่ยเอา เนี่ยยังสั่นแล้ว เอา
เอาก็พ่อก็ดีเปียงคุบมือเดียว
ใส่
พี่น้องนั่นเห็นบ่เขียดอีโม
โอ้ยเสียนี่โมไงเอา
เห็นบ่
อืม
<laughs> มือเดียวคุบก็ดีละตัวใดเราพี่น้อง
อืมบ่ซ้ำของข่อยเราเจ้าได้กบก็ได้เชดิโมไง
เออเออ
เอา
บ่ทอบ่ได้
เป็นได
อันนั่นดอก
เอาเบิ่งซั่นแล้วอืม
บ่ได้ได้เขียดเก่งเด้
ไว้เรามาซั่นแล้ว
เขียดนี่
ห้อง
บ่ได้กบบ่เก่งบ่ได้
เขียดนี่มันไปไวกว่ากบ
ไว้เรามาซั่นแล้วบ่มาบ่ได้ห้องแห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้องก็ต้องได้มา เอาลุ้นกันอีกครับมื้อนี้
อันใด ปวดเลย มือเดียวก็คุบมือเดียวนี่แหละพี่น้อง
กบมันสิอั่น
ปวด
มันสิเวลาเราเปิดจั่งซี้มันไป เพราะว่ามันบ่ทันเข้าไง
อืม
มันเน่นเฟี้ยงมันหลายมันอ่อนใส่ก็ได้
ท่านได้เขา
แม่น
อ่ะลูกกันอีกครับพี่น้องหูสีสีขึ้นมาแน่เราเด้อพี่น้องกับบ้านนี่ มีตู้บ่ได้มาน้ำหมูครับติดธุระอย่างหนักเลยเฮ้ย
อย่างหนัก
ไม่ยังอีกเจ็ด
มันหยังขึ้นหยังมาหนีมาหนี
ไม่ยังมาปุ้ย
หยังมาหนีมาหันกึบว้ายเฮ้ยเอ้ยเออเออเออ
เอ้ย ไม่ยัง กบ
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 โอ้
มา
ย
เอาแว่
เออ
งานตัวบักไงเห็น
ว้ายพี่น้อง
เอ้ยปวดมัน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 
บ่
ดวงหันละตรงมันโดดมาหาแม่
เว้ยเนี่ยเออ
ยังไงเลยพุ่น
น้อยละ
อืมเอาอืม
โอ้ย
แน่แน่แน่
ไปแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
มาปุ้ย
ปึ๊บ
มาปุ้ยมาปุ้ยโอ้ยมาจับซอยนี่สิมือเดียวเอา
ใส่ล่ะใส่ เอาเจ้าก็บ่ว่างไม่ซะเกินบ่คือ
บ่ปุ๋ยคือเหยียบวังหันแหม
สิว่างหยังเนาะมาเฮ็ดบ่ได้
อืม เขาว่ามันเต้นกายมือ
เอ้า
นี่แหมบ่อยู่นี่ละ
เจ้าแล้วเด้ ใส่พี่น้อง
อยู่ในนี่ละ
เอา ใส่
ในนี่ละ
ใส่
บ่
กาย
เขาว่า
ไกลบ่
มือ
มันไปแล้วเด้ข่อยว่ามันกายแล้วเด้
ไกล บ่ไกล
เอา
บ่ไกลบ่ไกล
ลองเบิ่ง
บ่ไกลเด้
เอาอันตัวนั้นเขาสูงมันเปียงกำเอวมันจะว่ากิ้วมาแล้วนั่น
เอ้ยมันคุบเลยคักเลยเด้
เอา เอา
บ่ไกลเด้หัน
เอา มันไปแล้วเอาเอาเข้าใส่ละบาดเนี่ย
อ้าว โอ้ยบ่ไกลแล้วบัดนี้
อืม อืมตายนะ
มันบ่บ่หันบ้านบ่ไกลบ่เสีย
อืม โอ้ยมือสองมาเก็บเอารถ
นี่ บ่เสีย
ตายนาแล้วละรอดไปหัน
เขียด
พี่น้อง
เอา
ยัด
เขียดอีโม
มันเอามาข่อยก็ไปกินน้ำมูดอกตัวนั้นตายนาแล้วละ
จันแหลมหาแต่มันไกลมันกระโดด
อืมเอาหาต่อพี่น้องเอ้ย โอ้หมานหมานบ่นี่พี่น้องเอ้ยบ่นี่มันยังอีกทางนั้นบ่นี่
ไอ้หยังฮะ
คือบ่ได้อยู่ดีเทียกบอีกแล้
โอ้ยพี่น้อง
ว อืมเอา มาแม่ยาแต่มันยังเดียวห้องซ่าซ่าอย่างเดียวซะมื้อนี่
บ่ได้บ่ได้อัน
อืม
ได้อัน กบ
อ่ะลูกกันดีครับพี่น้องกำลังหมานกำลังหมาน
โอ้พี่น้อง
เอา
กำลังมา
อ่ะไปเบิ่งทางนั้นครับพี่น้องบ้านนี่
ไปทางนี้กันมัน
เอาหมุนไปซ้ำนาฬิกาแล้วเจ้าเนี่ย นี่เออมันหมานครับพี่น้องบ้านนี่
นับสุดท้ายเถอะเด้อพี่น้อง
เอา หาว่าท่านมูจมให้มือเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ย อืมไอ้มือเศร้าท้อพะนะเราว่าเราว่าสิมาแต่พันในแกงหมดพี่น้องแกงหนาก็ตัวโลหวดเขามาหนึ่งพี่พร้อม
มาก่อนมาหาแจ่แจ่ไหม
เอาบุญละยังมา
ตาบ่ได้หาสองมือ
มองหนึ่งเขาก็กอไฟพุ่นละเด้อ มาหนึ่งพี่ละมาก้อนหมูรถ หาลูกกันนี้ครับพี่น้องหูสีสีขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ช่วงบ่ายๆครับแดดลมลมตกเด้อพี่น้องแดดสีอ่อนๆจักหน่อยครับ ขอโทษคือรุนแรงครับพุ่นเสียงป้าเฟี้ยหมุนโคกๆอยู่พุ่น ไปไปไกลบ่ได้เด้อพี่น้องก่อนตีหน้าแข้งเอาพุ่นนะ อ่านแม่นบ่ป่ะนี่
ฮะ
แม่นวะ
ไปแล้วเด้ไปแล้ว
เอาไป
ไปใส่ไปใส่
เด้กบ
ใส่
ไปใส่ในนี่ละ
เอาเอาหาหา
ไปใส่ไปใส่
ในนี่ละ เอาเอา
อยู่แถวนี้ละหา
เอา
เอา
หาแม่พี่น้อง
กบ
เอาเอา
หาช่วยกันแม่พี่น้อง
เอา
เอา
ว่าไปไกลแค่ละ
เอา
ใส่หันนี่วะ
เอาเดี๋ยวไปใส่ละพี่น้องเอาครบแท้
หานพ่อ กบเลยว่าหันกบเลยว่าหันนี่
ฮะ
ไปทางใด
กบ
นี่นี่ละแถวนี่ละ
เห็นอยู่
หาช่วยกัน
เห็นอยู่
เอาเอา
พูดนั้นมันแรงมาแต่ปุ่นแม่ว่าหันนี่แม่
เฮ้ย
อ๋อ
สามร้อยเมตรปุ่นแม่
เรียนมาตะไกลแท้
ว้ายมันบ่รอดไปแล้วพี่น้อง
โอ้
เอา
นี่นี่
อิหยัง
ไม่ยัง
หนู
โอ้ยตาย
บ่แมนเอี่ยเห็นกบอีหลี
บ่อันกบมาหนีอีหลีข่อยน้ำคูบอยู่
เอี่ยเห็นกบ
ว่าหันหมู่เจ้าเลยหนูสิงว่าหันน่ะโว้ยตาย
แม่นหยัง
หนู
<laughs> หนูสิง <laughs> หนูสิง
ปุ้ยก็ได้เนาะ
โอ้ยมันแก่ๆเนาะเหรอ
ไอ้ปุ้ยว่าแม่นเห็นหนูอยู่
หนู
ว้ายกบอีหลี
อือบ่แมนกบยาเห็น
ผู้นึงน้ำคูบมาอยู่เนาะเฮ้ย
ยาเห็นโต
เจ้
นี่
เอา
ผู้นึงก็น้ำคูบอยู่เบิ่งห้อยมองมันนั่น
เอาเนี่ยเขากบบอกไงหนึ่ง
เนี่ย
โอ้ย
ยาเห็นโต
เอา
ลัดได้ไง
ลุ้นกันพี่น้องเอาสิไปใส่มาใส่
เอา
เอามอบตัวซะโดยดีค่อย
นี่นี่ห้อยมัน
โอ้ยฟอนเป็นพ่อเฮ้ยเจิด
เฮ้ย อ้าวนั่น
แม่หยัง
เจิดเจิดกบกบกบ
ไม่ยัง ได้ไป
ได้แล้ว
นาน
แม่นสินได้
ตัวใหญ่บ้านั่น
ว่าแล้วเถอะ
บ่ความงามเลยละ
บ่ โอ้ยสมมันเต้น
อืม
เร็วเนาะ
เว้ย
เอ้ยพี่น้องมันแมนอีหลี
เอา
สองอัน
รอมือก่อน
ว้ายไม่ยัง
เอาฮึบฮึบชึบ
ว้ายไม่ยัง หนูไม่ยัง
กบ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 
กบ
แมนบ่
แม่น
แงน
อีกดิบัดนี้
ฮะ
เอาเอา
เอาอีกนะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกไหม
เสียอีกแล้ว
เดี๋ยวอีกแล้ว
เอา มันเป็นตาย่านแต่ที่นี่
เสียอีกแล้ว
กบกบ
เอาลัดไปลัดให้
กบมาไปรัดถ้าพูดรัดให้ยาเนี่ยรัดให้ยาเนี่ย
เปิดเปิดเปิด กบเปิดเปิดเปิดให้ยายเนี่ย
อืมผู้ใดมาใกล้ค้อนฟ้าหน้าผาก็ไม่ค้อนกายศิษย์แล้วนี่พี่น้องเอ้ย
บ่ว่าก่อนเอาไปยังโอ้
เมียโอ้โอ้ตัวเฟียงโอ้ย
โอ้ย
ไอ้ปุ้ยก็ได้เนาะ
พี่น้องเอ้ย
เอาเอาลุ้นกันอีกพี่น้องไปที่พ่อไปที่ใดตัวนี้
เอาเปิด
กบแท้ตัวบ่เป็นหนูซิ่งตัวว่าหันนี่
จับ
เอาคือสิวางสั่นเอา
เปิดเปิด
มันบ่ได้อยู่ดีดอกแถวนี้
เปิด
พ่อปะพ่อปะ
โอ้ย
โอ้ยไปแล้วล่ะหาไหมหาไหม
เปิดไม่กันน่ะ
เฮ้ยพ่ออะไรหนูซิ่งจะมาพาข่อยห้องน้ำหนูซิ่งจะมาเก็บข้อหมดพี่น้องเอ้ยเอา
โอ้ย ไปยัง
เฮ้ย
แม่นอีหลีบัดนี้
มือ
แม่นี่นี่สิ
มาน ฮอน
โอ้ยตัวบังหันแล้วเนาะ
ได้ แน่ใส่มีซื้อบ่
เอาไปพ่อไป
เอามาหาเด้อบัดนี้
เอาหาเอาเปิดเปิดเปิดให้ยาครบ
เอาเอา เอา อีกแล้วบ่ได้อยู่ดีดอกกับห้องน้ำหนูซิ่งเจ็บข้อมาแล้วพี่น้อง
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
เอาเอา
เอาเปิดเปิด
เอาเอา
เปิดเปิด
นี่ละอยู่ที่นี่ละ
เอาลุ้นกันพี่น้องเอา
เปิดพี่
บ่ไปใส่
เอา
น้องเปิด
ไกลดอก
นาทีระลึกใจขึ้นมาแล้วพี่น้องเอาเอา
เปิด เอาเปิด
จบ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 ครับพี่น้องคนนี้เอา
เบิ่งทางนั้นนำเด้อ
เปิดยาค่ะครบ
บ่ได้อยู่ดีดอกต่อเฟี้ยงเอาเอา
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เอาเอาเปิด
เอาผู้ใดกินเขาอย่าเพิ่งเยอะเปิดเปิดเจิดเจิดเจิด
เอามาดีแล้วบัดนี้
ไปใส่อีก
เอาเอา
แม่น
เอา
เอาเอา
ยังหยัง
เอาเอา
หนูซิ่งตัวนั้นซะเนาะพี่น้องเอ้ยเอาผู้ใดกินเขาผู้ใดเคี่ยวมาครับพี่น้องอย่าเพิ่งเคี่ยวอย่าเพิ่งกินอมคำเขาไว้ก่อนพี่น้องมาได้ลุ้นกันครับ
เปิดเปิด เอาเปิดเปิด
ผู้ใดสดน้ำแกงก็สดไว้เอิ้นยกไว้ซะก่อนอย่าเพิ่งสดน้ำแกงอ่ะมันสิไหลหาบข้าง เอาเฮ็ดข้างที่ต้องลองไว้พี่น้องรุ่นซอยกันนี่อย่าเพิ่งสดน้ำแกง
เอา
ผู้ใดข้างยาวเฮ็ดสีเหม็มๆไว้ข้างอ่ะเอาอย่าเพิ่งสดสิได้หรือบ่ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอา เอา
เอา
เอาหมักหอย
หอยเอาแม่กบดอก
เอาเอาไปใส่ล่ะ
ไปทางไหน
ไปทาง
โอ้ยรอข่อยค้ำเขาข่อยก็ฆ่าอยู่ข่อยว่าได้จำติ
ไอ้เล่ไม่ได้รุ่น
ข้างข่อยก็ใหญ่ซ้อนมาอยู่ข่อยทันได้สดบ่ข่อยบ่มีหยังซ้ำบัดเนี่ยเอาหาไม้พี่น้องเอา
พี่น้อง
หาไหมหาไหม
ขอโทษขออภัยนี่เอาสดซะที่นี่ยำซะที่นี่เขาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
มองหลายเด้มองนี่ หาลูกกันอีกครับพี่น้องวันนี้ยากนะหนูซิ่งอย่างเราข้อแหบพี่น้องเอ้ย เรียนสวนกันไว้ยังแต่แต่หนูซิ่งเรียนสวนกัน
<laughs> น้องหนูสิ่งต้องคน
เอา อืมแต่ยังห้องดีตายอยู่พี่น้อง <laughs> ไปมั่วว่าได้คอดฟาดหน้าผากก็ได้แล้วว่า ไม่ก็อย่าซีดเล่าเด้อนั่น เอาลูกกันอีกครับพี่น้องไปที่ได้ไปสิมานบ่ดิโอ้
อย่าลืมตัวคุบเนี่ยก็เลยต้องถือไม้ไว้พร้อมว่าเจ้าของมือเจ้าของบ่ดี
วัน อืม
ไปไก่บ่ได้เด้
บ่แล้วลืมตัวค้อนฟาดหน้าผากปังแล้วเด้อนั่น
ก่อน
ยังบ่อยู่เด้อนั่นน่ะ
ยังบ่อยู่
ของกูดิ
ห่วยวิ่นย้อนได้ทำนั่นน่ะลมกินหุ่นได้นั่น ไอ้เป่าน้ำมันสิเหีดพุ่นแล้ว หาลูกกันอีกพี่น้องมีผู้ใดไปไกลแม่น้องไอ้ดอกคันบ่ยับมาหาหมู่
ยานคอ
ยานค้อน พูด
ไปอีกแล้ว
มีซีดีพี่น้องเอ้ยอยากแล้วน้ำหนูซิ่งสองตัวว่าหันนี่ ไปพี่น้องรุ่นกันทั้งพูดมานะ นี่ทำไมกายสิทธิ์แพกวักแพกวักอยู่พี่น้องเอ้ย เอาคือสิวางสั่น
โอ้ยเขียดอีโมใหญ่พี่น้อง
ใส่
เขียดอีโมใหญ่
อือ เอาเขียนให้ครบพอนะแล้วว่า
เขียด ตอนแรกว่าแม่นกบ
อืมได้กลายเป็นเขียดซ้ำ
กลายเป็นเขียดอีโมเอาคือเก่า
เอา เอาตัวหมานไปนี่มันยังอีกทางนั้น
เป็นหยังวะ
เขียดให้กบทางนั้น
กำบึบ
หึเอาแม่น้องไอไปซอยบ่ หึ
กบกบ
นาน พี่น้องเอ้ย โอ้เหลียใจเราไม่กายสิทธิ์
มันอยู่ในไงเกือไข่แน่พี่น้องพ่อสิได้เปลี่ยนมือ
อืม หึเขียดที่จ้านั่น
อันนี้มันกำไปมันเห็นโหลด มันเปลี่ยนมือบ่ได้
อืม เปลี่ยนบ่ได้ตกใจไม้นี่ไม้กายสิทธิ์ฟาดหัวอยู่ป้องป้องป้องติ หึ ก็ทีนี้จากกันได้หัวไข่มาติ โว้ยบ่ว่าติ
เอาแม่นญาติเฮ็ดให้ญาติ
เห็นว่าคลิปอันหลวงพ่อตื่นผู้ไหมพี่น้อง ฟาดกันอยู่ปัวปัวอยู่
มันบายจี้ดอก
จักละเฮาเหลียใจบ่ได้หมู่เราฟาดเราสิฟาดหมู่นั่น ผู้เออสายอย่างนั้นแม่น้องไผเถียงได้เอาจะว่าสิเออเอออยู่จังสิบ่แหลมาติ อิหยังพี่น้องมานี่อิหยังดินน้องๆมานี่ จึ๊บมันอีหยังเนาะดินน้องๆมานี่
เขียดมาก เอ้าออกจากนี้ติ
นั่นนั่นนั่นอึ๊บ
อ้าว
ปึ๊บจึ๊บ
ออกไปแล้วเฮ้ย
กบติออกจากนี้ติ
จักว่า
ยัง
จักว่าเด่นมันนี่ล่ะไปใส่บุ
นี่แม่
ยังหรอ
นี่แม่
มันออกไปแล้ว
ไม่ไม่คุ้นๆเลยน้ำคุ้นๆเลย
ทำไมเห็นลิ้นลิ้น
ว่าแม่นห้อยหมูยาได้ หึ นี่แม่
จักแต่มันยังมูไม่เด้มาก้อนมูดอกพี่น้อง ยับออกกัน
บอกพี่น้อง อืม
เฮ้ย น้ำคุ้นๆเลยนะ
บ่รับประกันหัวเด้พี่น้องเอ้ย แม่นอยู่น้ำบ่ตกใจ มีแต่ว่าบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ถือบ่ถือ
ไปป้องกันตัว
อืม
ไปป้องกันตัวสิเนี่ย
อืมบู๊ยป้องกันตัวปานผู้สิมาฆ่าจะแต่ฆ่าผู้อื่นเลย หาลูกกันอีกครับพี่น้องไม่แต่มีแต่จะกิน
ลุ้นเด้อพี่น้อง
อืม เป็นแต่มีแต่มีหม้องนี้
เขาเปิดจังซี่มันก็ไปไต่ไปแล้วกันบ่ไหว
ไปจั่งใดก็ว่าเสียงแปดบ้านมันเฮ็มๆอยู่ เพิ่นสิมาไต่แมงจีซอนเพิ่นย้านบ่ได้อั่นเพิ่นย้านยอมก็ถอนหลักไฟหนีแล้ว จะเราย้ายไปหม้องอื่น ฮึ อยากไล่บ่มาดอกหม้องนี้คือว่าเดะเนาะ <coughs> ปูนเอาไปฝังอยู่หัวนาลาวพู้น เอามาหาเขียดสองมื้อถอนฮอดหลักไฟหนีให้จาก ฮึ จัง
หน้าฝายพี่น้อง หน้าฝาย
มันน่าหยังคือเก่าตัวแม่งแม่งก็ตื่นพุ่น
อย่างนั้นก็สิไปตัว
หากินทางหน้าฝาย
อืม เอาไปหม้องใดเพิ่นถอนหลักไฟหนีหม้องหั้นพี่น้อง แม่งก็บ่มาพากันฮ้องแฮงเลยมันตื่น กี่ซ้อนก็ไปบ่กี่ซ้อน
ใส่แม่งยัง
อืมไต่ตัวเห็นว่าเราฝังหลักลงมาเราต่อไฟมาอย่างดี
เดี๋ยว เดี๋ยวหน้า อาจอมเมิดมองหาเขาก็ยับขึ้นไปหน้าอาย่อม
อ้าวเปิดบ่ได้ย้ายอีกที่ไฟบัดนี้
หน้าอาย่อมแล้วก็ไปหน้าเผา
อืม เอาเตรียมตัวโลดยิงข่าวว่าสิไปย้ายลัดโลดเด้อไฟ
อาเผาอาสี
อืม
ไล่ขึ้นไปนี่แหละพี่น้อง
อ๋อผู้ใดสิไต่ก็ฟ้าวไต่เห็นว่าจั่งซั้นน่ะ
เปล่าเด้อ
อืม
กินเจละห้อง
เอ้ยนี่แต่ย้ายหนีอีกเด้อลักอะ เอามาย่อมพี่น้องเอ้ยสู่ต่อไปนะ อายินข่าวทางนั้นครับที่ลงไปทางนั้นเงียบก็ฟ้าวใส่เด้อพี่น้องเอ้ย ลักเสาไฟไต่แม่งก็ฟ้าวฝังฟ้าวไต่
บ่แม่นธรรมดาเด้แม่แดง
พี่น้องเพิ่นว่าสิมายาม
แม่นหยังคือ
หา
เพิ่นอ
เจ้
หาไปถามแม่แดง
ยาก เพิ่นอยากกิน
โอ้
<laughs> แม่แดงแล้วอยากกินแกงกัน
อัน แกงข้าวปุ้น
กับปุ่นใส่กบบ่ธรรมดาเด้เนี่ย <laughs> หาไปขาคักๆเลย
อืม โอ้เบิ่งซั่นแหล้ว อืม อืม เอายินบ่แม่แดงอืม
โอ้ยพี่น้อง เอ้ย
เพิ่นว่าสิมายามปีใหม่เบ้าปุ้ยเส้นหน้ากล้องแม่เด้อ
เจ้หน้ากล้องกล้องเมาบ่
พี่น้องกินแล้ว
แม่น
เอาคือเสร็จแล้วพี่น้องให้มันแม่น้องไผตาลายติบัดนี้ นี่แม่นหิวข้าวติ
หมามันมีอันอันเสียงติดอยู่ว่าหั่น
ฮะ
มีเฟียง เอาเจ้าข่อยคือเจ้าบูตาลายพี่น้องเอ้ยบัด
พี่น้อง อัน ย่านพี่น้องเห็นเจ้าของสีไล่
อืม
ไม่เห็นแจ้งน่ะ
โอ้เจดีโมแล้ว
ปกติมาขึ้นหนามุมหนาเมาใช่
ฮึบ่
โอ้ย
ขอร้องค่ะบ่แม่นเห็ดว่าซั่นได้ไหมฮึ
มันเฮ็ดหนาเมา
บ่แม่นเห็ดน้ำมุมน้ำเมาได้อขอร้องว่าซั่นอืม
กล่องเด้อพี่น้องสิไม่ยอมรับเจ้าของเลยพี่น้อง
อืมเนี่ย
มากล่องขี้ไล่
เนี่ย
เจ้าของเลยขี้ไล่
เอาละ อืม จงพอใจที่เฮามีสัตว์ผู้ใดว่าขี้ร้ายว่างามก็สร้างเถาะ
เอาว่างามบ่ลดเนาะ
ตอนแล้วเพิ่นสิว่าเจ้าของขี้ร้ายเนาะ
มันจะได้ยอมรับว่าเจ้าของขี้ไล่
ว้ายเป็นร้ายให้ดีคือชั่วกับเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ยอืม
ดีหมดแล้ว
ขี้ร้ายบ่คันแม่น้องไผเจ้า
บ่
แหน่จั่งซั้นแหล้วอืม
เกิดมาข่อยกูงาม
อืมถามผู้จ้อๆนี่ก็ได้ตั่ว
เกิดมาข่อยงามเนาะ
ว้ายผู้ลางคนว่ายังผะเหวดตั่วพี่น้องเอ้ย
เนียน
ฮึผู้ผู้ลางคน
พ่อแม่ให้มา
ผู้ลางคนว่าแต่เบิ่งคักๆส่ำขี้ซี่จูดไฟว่าสิว่าเด้ย้อยหยาดหยาดอยู่ว่าสิว่าเด้อ หาขี้ร้ายงามก็สร้างตั่วพี่น้องเอ้ยว่าแต่อยู่ดีมีแรง อยู่แดงมีฮีมีเงินใช้ ธอ กอ สก็เอาเถอะเฮ้อเอาอย่าปากแห้งเถอะอันนี้
อยู่ดีมีแห้งก็เอาละพี่น้อง
แม่น เอา
สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย
อืม โอ้มันครบสูตรแล้วตัวคันว่าจั่งซั้น
เป็นโชคมีลาภอันประเสริฐ
โอ้
แม่นเด้
มุย ปรมาลาผ้าแม่นบ่ เอาคือหามาหาแต่หม้องเก่าเสียเดี๋ยวนี้
ไปผล
มันเป็นจั่งใดไม้กายสิทธิ์ซี้ไปทางใดสิหันหน้าไปทางนั้นติเดี๋ยวนี้ พู้นแม่ยามไปทางสาพู้นแหมยายเกด
น้องเอ้ย
หาไปได้ก็ยับขึ้นมาหม้องพุ่นแหม
จักแล้วถ้าขึ้นมาทางพี่ก็มาตัว
โอ้ย ถ้ามาติดก็มาเรื่อยๆ
ไปไปทางสาพู้นมานี่ดึกหน้าบ่ถอยเว้ย
ไป
ไป
มันเปิดแต่หม้องเก่าเด้เดี๋ยวนี้ข้อยว่าอยู่นี่
ก็ก็มีเก้าไอ้ปุ้ย
อืม ไปไปทางพู้น
ไปเบิ่งบ่เสีย
ไปพี่น้องบาดนี่ แม่นบ่แม่นพะนะ มั่นใจครับ
พี่น้อง บ่เอาเข้าถุงหันหมู่บ่เห็นนำ
เบิ่งเอาลองเบิ่ง
นี่
อืม เข้าได้แล้วบ่บัดนี้
เอาได้แล้ว
ลองเบิ่ง มันบ่มีกล้องนี่ เข้าเด้พี่น้องปานนี้
ถุงก็ได้เด้
อืม
เอามีกล่อง
บ่ล่าล่ะติ ห้องน้ำหนูซิ่งก็บ่แห้งแล้วเด้พี่น้องเอ้ย คอแหกคอแห้งหมด
แลนน้ำหนูซิ่ง
บ่พอแล้วติเรา เอ้าบอกว่าพ่อเพิ่นมีซีรีส์มาซุคนจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย
ปากน้ำ
อืม
พ่อกับพ่อจะบอกปุ๋ย รู้นะจังมา
ฮึไปแม่ไปแม่
โอ้ยไปแล้วพี่น้อง
กบมันเขียด
เขียดที่โม่
โอ้ปล่อยมันไปบ่อยู่ในสังกัด
ละไอ้ปุ้ย
เขียดที่โม่
อ่ะ
ลากหมายากัน
อืม
ปล่อยมันโดดมาที่
ปุ่นรถอันอันมาแล้วนี่นี่มันมาปั่นมา
มอง โอ้ยไม่ มันก็ออกไม่ไม่
หมอปัน
นี่ไหม
เละรถไปยังทำผิด
จากตัวรถผู้ใดบุ อีกแล้วครับพี่น้อง เออนี่ เอา ไม่ก็จะสีพี่น้องเอ้ย เอา มันหมานครับวันนี้โอ้ได้ทั้งกบได้ทั้งเขียดครับลงไป เอาละเพียงไปมาสิน เมื่อยปะ อืม มือรุ่นเขาจะมาหาใหม่ ก็แม่น้องไอ้เราถือไม้เราก็ลาไปแห้งแล้ว
ขอดน้ำมูเลยมันออกมาทันมันพี่น้อง
เนี่ยจังสั่นแล้ว
บ่ทันน้ำมู
นี่พี่น้องเอ้ย ผลงานครับพวนน่ะโอ้เฮาแม่มาสินมาเบิ่งกันน่ะ
เต้นดงดงดง
เอา สามมือได้พี่น้องนี่
สามมือ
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 สี่มือ
นี่ อันนี้สองมือครับ
ที่สามก็บ่ได้พ่ออันนั้นดอกพี่น้อง
เอาอันของของเฮามันคือบ่เต้นคือของเรา
เต้นนั่งใด เดี๋ยวแม่มันกินเด็กตู่
เออเอาลงสั่น สองมือ
เดี๋ยวแม่มันสิน
ของเรามันเต้นดงดงดง
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่
นับโฆษณาดอกพี่
หลายอยู่
นะ
น้องได้หลาย
หลายอยู่พี่น้อง
ได้หลายนับโฆษณาดอก
ได้หลายอยู่
หนึ่ง
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
อืม ไปทีเดียวมิดซีรีเลย
มามือเดียวกับ
เออ
เอาน้ำมูลละ
สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำรวยสู่สุขคนครับอ่ะคลิปหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า
จ้า
โอ้ยจะสิบาปบ่บาปเลยพี่น้องนั่งให้ผู้เฒ่าไหวเออ
ไหวงาม
ไหวงามพร้อมเอา
โอ้ ยสิปรับบ่าวปุ๋ยอยู่ไหมเนี่ยมันนั่งให้ผู้เฒ่าไหว
นั่งให้ผู้เฒ่าไป
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเฒ่าปะ
เธอ
เอาอืม
นะ บ่ได้ถาม
ตั้งได้เฒ่าอยู่
นั่นนี่สั่นแหละถ้าทำนี่ก็บ่ยอมเลยพี่น้อง บัดรุ่นให้บัดรุ่นให้สิถือไม้ยาวเก่าวูว่าเฒ่า
พี่น้อง ตัวข้างหันนั่น